เล่นไหมเล่นไหม เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมถ้าเล่นจับมือก่อน ถ้าเล่นจับมือ อ่ะ เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวเร็ว มา มาไปงั้นไป ไปเลย ไปปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้วไปเลย ไปเลย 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 เอาพอปล่อยแล้วไม่ไปนี่ไง นี่ไง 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 ไม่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 ไปเลยนู่นสนาม ไปเลยไปเลย ไป ให้เวลาให้เวลาแล้วให้เวลาแล้วไปเลย พี่กิ๊กครับ ฮันแน่ อ้าวอ้าวอ้าว มีแขกไม่ได้รับเชิญ มานี่เร็วมานี่เร็ว แสดงความเป็น เจ้าของอีกแล้ว นั่น เอาเอากับเขาดิเอากับเขาดิเอา อ่ะ อ่ะอ่ะ มานี่เร็ว นะ นะนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปแล้วนะ ปล่อยเขาสักพักหนึ่งครับมีที่เล่นแล้ว